โอเค โอเคครับสองสองพันหนึ่งนะดอกนี้แน่นจัดครับบอกเลยโอเคแล้วไปต่อครับพันแปดมีวายสองสามแบบนี้พันสี่ฮะแล้ว โอเคห้าไผ่เยอะไอ้ขออภัยห้าเหรียญเยอะจัดครับบอกเลยเมื่อกี้ห้าเหรียญแน่นจัดๆเลยนะโอ้โหจัดมาก่อนครับสวยๆครับดอกนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นั่นเองนะฮะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆเลียนแบบนะจ๊ะ แต่ถ้าดื้อด้านล่างเลย ฝากไว้ให้คิด
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมแอดเดย์คนเดิมนะมาจัดหนักจัดเต็มเกมมาจองภาคสองกันหน่อยนะฮะอ่ะก็จัดงบมาที่พันกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะไปลุยกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้จะเฟียวหรือเปล่าใส่กันไปยาวๆครับผมอ่ะ มาโอเคไหลหน่อยห้าเหรียญโอเคสวยงามครับมีวายสองสามแบบนี้การันตีไปต่อฮะแล้วโอ้โห มาถึงก็จัดมาก่อนนะฮะสวยๆมาก่อนหนึ่ง big นะครับ โชว์เข้าให้แปดร้อยยี่สิบสองเอ้ามาดีแบบนี้ก็เพิ่ม bet สิครับไปจัดไป bet ห้าสิบใส่กันไปฮะโชว์เชชะซึบโอเคมาแหมนึกว่าจะไหลอีกสักหน่อยอ่ะไปกันต่อครับผมไปฮะยาวๆโอเคมีวายแถวสองครับสองไผ่ไหลสองเหรียญไหลมีวายแถวสาม แล้ว โอเคไม่มีอะไรไหลฮะแต่ว่าจัด big win สวยๆมาอีกหนึ่งดอกครับผมโคตรแจ่มฮะแบบนี้ครับผมอ่ะไหนๆก็ขึ้นมา สองพันสองร้อย แล้วเนอะก็เพิ่ม bet หน่อยเลยละกันจัดไป bet เจ็ดสิบเพิ่ม bet แล้วใส่ไปกันต่อครับมีวายแถวสอง สองไพ่ไหลฮะโอ้โหดอกนี้พันสี่ครับสวยๆแล้วจัดมาอีกเจ็ดร้อยสิบสี่ฮะโอ้โหมองกันไม่ทันเลยว่าอะไรไหลสองไพ่ไหลฮะ โอ้โหมาอีกแล้วครับผมดอกนี้แน่นจัดฮะบอกเลยว่า แน่นจัดครับ สองพันเจ็ดร้อย ไกลอีกเก้าบาทฮะ เอ้า เพิ่ม bet อีกสักหน่อยละกันไปฮะหมับก็ให้มีวายแถวสามแบบนี้โอเคสวยงามฮะ scatter มาแล้ว scatter มาแล้วแล้วเข้าอย่างไวนะจ๊ะบอกเลยว่าเข้าอย่างไวสิบสองหมุนเฟี้ยวหรือเปล่าไปลุยฮะไปลุยกันดีกว่า เรื่องเบ้งโอเคเปิดแรกก็วาวไปก่อนเปิดสองโอเคสองเหรียญไหลฮะแล้วอืมไม่มีอะไรไหลต่อครับไปกันต่อฮะแล้ว มาว่าโอ้โหไม่มีสูงไม่มีอะไรไหลเลยนะแบบนี้แปดหมุนนะ โอเคสองเหรียญมาอีกหนึ่งรอบแล้วสองใบมาอีกหนึ่งรอบแล้ว โอเคหงจุงฮะมีไม้แถวสามแบบนี้ แม่ไม่ ไม่มีแม้กระทั่ง big win นะครับ free game อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยจอดหรือเปล่าจอดหรือเปล่ายังไงฮะเรียบร้อยครับผม scatter ซ้อนเฉยเลยนะ โอ้โหเอา มากันต่อครับผมแบบนี้ นึกว่าจะเป็นฟรีเกลือซะแล้วอ่ะจัดมาอีกสิบแปดหมุนฮะตอนนี้ ขออภัยไม่ใช่สิบแปดหมุนนะมาอีกสิบสองหมุนรวมเป็นสิบแปดหมุนนะครับรอบนี้ไม่น่าซ้อนแล้วนะเออน่าจะมาหลอกหรือเปล่า สิบสี่หมุนแล้วตอนนี้ยังไม่มีแม้แต่ combo เดียวมีวายแถวสองครับอ่ามีวายแถวสาม ห้าเหรียญห้าไพ่ไหลครับผมแล้วมีวายแถวสาม สองไพ่ไหลมีวายแถวสอง สองไพ่เอสขอไพ่ห้าสองเหรียญไหลครับผม โอเคจัดมาก่อนอีกพันเก้าครับแล้วเหลืออีกสิบสามหมุนหา big win ไม่เจอครับจังหวะนี้หา big win ไม่เจอเลยนะ โอ้โหรอบหมุนที่ให้มานี่คือเอามาว่าวหมดหรือเปล่าฮะ นี่ว่าวอีกแล้ว แล้ว สองเหรียญไหลไปอืมอืมสงสัยต้องกระตุ้นหน่อยครับแบบนี้โอเคมีวายแถวสองครับ โอเคสองเหรียญสองไพ่ไหลมีวายแถวสามแต่ก็ไม่ไหลต่อนะ big win ที่หาไม่เจอจริงๆนะครับ big win ที่หายไป ธงจุ้งจัดไปมีวายแถวสองครับสองไพ่กับฮะ ห้าเหรียญครับมีวายแถวสองฮะโอ้โหมังกรแดงไหลครับผมแล้ว ห้าเหรียญไหลต่อครับแล้วยังไงโอเคสองไพ่ไหลมีวายสองสามแบบนี้สองไพ่กับห้าขอไพ่ห้าไพ่กับสองเหรียญครับแต่ว่า big win รอบแรกของวันนี้นะครับของ free game นี้สิต้องบอกว่า big win รอบแรกของ free game นี้ครับผม สองพันหกร้อยแปดสิบ นั่นเองนะฮะอ่ะตอนนี้ก็จัดมาแล้วห้าสิบเจ็ดเท่าจากเดิมพันนะโอเคสองไพ่ไหลครับมีวายสองสามแบบนี้การันตีไปต่อเจ็ดร้อยยี่สิบครับผมแล้ว แหมก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะ big win เดียวหรือเปล่าแบบนี้ฮะ big win เดียวแล้วหายเลยหรือเปล่าตอนนี้หกสิบสี่เท่าจากเดิมพันนะ มีวายแถวสองครับผมโอเคได้ไหลครับสองไพ่กับมังกรแดงแล้วโอ้โหสองไพ่เยอะมากนะข้างหลังแต่ว่าไม่ไหลโอเคมีวายแถวสองครับผมแบบนี้มีสองร้อยสี่สิบแล้วนี่ กรอบทองเยอะมากนะกรอบทองเยอะมากนะแต่ไม่ไหลเมื่อกี้โอเค โอเคครับสองสองพันหนึ่งนะดอกนี้แน่นจัดครับบอกเลยโอเคแล้วไปต่อครับพันแปดมีวายสองสามแบบนี้พันสี่ฮะแล้ว โอเคห้าไพ่เยอะไอ้ขออภัยห้าเหรียญเยอะจัดครับบอกเลยเมื่อกี้ห้าเหรียญแน่นจัดๆเลยนะโอ้โหจัดมาครับสวยๆครับดอกนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นั่นเองนะฮะเฟี้ยวเลยปะล่าโอเคจัดไปฮะหมับเขาให้มีวายแถวสองครับผมแล้ว โอเคสองไพ่กับมังกรแดงไหลฮะแล้วห้าเหรียญไหลครับมีวายแถวสาม สองไพ่ตกมาไหลต่อครับแล้ว โอเคหมาว่ามีวายสองสามอีกแล้วคอมโบต่อฮะไหลต่อ โอ้โหไหลกันยาวบอกเลยไหลกันยาวโอเคหมาว่าสองไพ่แล้ว โอ้โห คอมโบกันแบบยับๆเลยฮะ โชว์เขาให้หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบนั่นเองนะ จัดไปแบบสวยๆครับผม โอ้โห โอเคฮะ total win ของเราจบมาที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย กับอีกสิบบาทนั่นเองนะอ่ะรับรางวัลไป โอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่าบวกมาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยละกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ